สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันอีกเช่นเคยนะคะในคลิปการการเรียนการสอนนะคะวันนี้เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นะคะเรายังคงเรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องสัตว์โลกน่ารักนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักอาหารของสัตว์เลี้ยงนะคะ อาหารของสัตว์เลี้ยงตัวที่หนึ่งก็คือแมว อาหารของแมวนะคะตอนนี้อาหารของแมวถ้าเมื่อก่อนแมวก็จะกินปลาแต่ตอนนี้แมวจะกินอาหารที่เป็นเม็ดแล้วก็น้ำนะคะ ต่อไป สัตว์ตัวที่สองก็คือหมูนะคะหมูจะกินจะกินเศษอาหาร จะกินลำแล้วก็จะกินผักนะคะแล้วก็น้ำแล้วก็ กล้วยนะคะอยู่ส่วนที่เป็นหยวกกล้วย ต่อไปนะคะสุนัขสุนัขก็จะกินอาหารที่เป็น ปลา แล้วก็อาหารเม็ดแล้วก็อาหารเปียกนะคะแล้วก็น้ำ ต่อไปนะคะกระต่ายกระต่ายก็จะกินแครอทเนาะ กระต่ายที่ในการ์ตูนที่เด็กๆเห็นกระต่ายชอบกินแครอทแล้วก็อาหารเม็ดแล้วก็น้ำนะคะ ต่อไปกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะวันนี้มีงานสองงานกิจกรรมสร้างสรรค์ อันที่หนึ่งนะคะคุณครูจะให้ทำใบงานให้เด็กๆให้เด็กๆกากบาททับภาพสัตว์ที่ต่างจากพวกนะคะ ดูภาพสัตว์ที่แตกต่างจากพวกแล้วก็ระบายสีรูปภาพสัตว์ที่ไม่ได้โดนกากบาทนะคะ ต่อไปใบงานที่สองให้เด็กๆระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะดูในรูปภาพจะเป็นสวนสัตว์นะคะ ต่อไป กิจกรรมการอ่านนะคะวันนี้เราจะมาทบทวนการอ่านบทที่สามสิบสี่พร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วมาอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ บอโอทอบททออีทีไม่เอกที่บทที่สามสิบสี่ อ นำบทที่สามสิบสี่อนำ ตัวหนังสือสีฟ้านะคะอออ ยอยออาอาอยอายามอไอไมไม่โทไม้อเอกอเอกอยอายาไม่เอกยา อ่านเป็นคำนะคะอยอายาไม่เอกยา ภาพนะคะคำที่หนึ่งนะคะใต้รูปภาพอยอายาไม่เอกยาดออะงอดัง อย่าดัง อยอูยูไม่เอกอยู่บออานอบานไม่โทบ้านอยู่บ้านอยอางอยางไม่เอกอย่างดออีดี อย่างดีอยอากออยากดอไอใดไม่โทได้อยากได้ อ่านเป็นคำนะคะอย่าดัง อยู่บ้านอย่างดี อยากได้ ต่อไปนะคะ กิจกรรมการเขียน ก่อนจะเขียนเรามาอ่านคำที่เราจะเขียนก่อนนะคะ อ่านและเขียนคำตามแบบสระเอะ คำที่หนึ่งนะคะ กอเอะเกะ ขอเอะเขะ คอเอะเคอะ งอเอะเงอะ จอเอะเจอะ ชอเอะเฉอะ ชอเอะเชอะ ซอเอะเซอะ ดอเอะเดอะ ตอเอะเตอะ ถอเอะเถอะ ทอเอะเทอะ นอเอะเนอะ บอเอะเบอะ ปอเอะเปอะ พอเอะเพอะ ทบทวนการอ่านนะคะ อ่านบ่อยๆ อ่านตามคลิป อ่านไปพร้อมกับคุณครูจะได้เก่งๆนะคะ